สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่ขู่สู่คน พ้อกับยายทองกลางดงกลางป่าอีกแล้ว มาป่าโน่นพี่น้องมาป่าโน่นป่าศาสตร์พี่น้องบ่ได้ไปทงแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปทง พาพี่พาน้องเข้าป่ามาทั้งปีก็มีบักยางคือกันพี่น้องมีบักยางมีบักโม่ง มีบักม่วงป่า อยู่นี่อยู่โน่นนี่ มีหลายมีหมากไม้กินอยู่พี่น้องบักโม่งกะสม บักม่วงป่าก็มี มาตามยายทองมา ยายทองสิพาไปเบิ่ง อันนั้น บักม่วงป่านำกัน เนี่ย มดแดงก็หลายหลายเด้พี่น้อง เนี่ยผู้ใดบ่เคยเห็นต้นบัก ต้น นี่ต้นไอ้ ต้นบักม่วงป่าเด้พี่น้องนี่เนี่ย เบิ่งต้นมันเด้อ เนี่ย สูง ต้นสูงพี่น้องต้นสูง เนี่ยหน่วยโลนกองอยู่นี่ นี่ยายทองเก็บไว้อยู่ เนี่ย ยายทองเก็บไว้พี่น้องนี่ เนี่ย หน่วยมันเต็มอยู่พี่น้อง หน่วย ดกมันดกแห้งพี่น้อง มันเต็มอยู่ มันดก มันดกหลายมดแดงก็หลายจักผู้ใดมาตั้งห้างมดแดง เนี่ย มันสุกแล้วพี่น้องมันสุกโลนแล้วมันโลนแล้ว มันสุกกองไว้ มันสุกเน่าแล้วพี่น้องเน่าแล้วยายทองเก็บกองไว้เต็มอยู่ เนี่ย มดแดงหลายพี่น้องมดแดง มดแดงหลายนี่ยายทองเก็บกองไว้อยู่ ยายทองจะสิ ไปซีมให้เบิ่ง เดี๋ยวยายทองไปซีมให้เบิ่งพี่น้อง นะพี่น้องกินบักม่วงป่า ผู้ใดบ่เคยเห็นบักม่วงป่า เพิ่นว่าบักม่วงป่านี่สิให้เบิ่งบักม่วงป่าพี่น้อง ให้เบิ่งบักม่วงป่า นี่บักม่วงป่าพี่น้องบักม่วงป่า ถ่ายบักม่วงป่าให้เบิ่งแล้วเด้อนี่พี่น้องนี่ มันสุกแล้วพี่น้องมันสุกแล้ว นั่งอยู่กลางป่ากินบักม่วงป่า พี่น้อง มันแซ่บบ่นี่ ยายทองก็สิปาดเบิ่ง มันคือหน่วยแบบนี้ล่ะพี่น้อง ยายทองบ่เคยกินจักเทื่อ เบิ่งหน่วยสุกๆมัน หอมอยู่พี่น้องหอมบักม่วงป่าคือหอมหอมบ่ยายทองบ่เคยกินในครั้งแรกเลยพี่น้องบ่เคยกินบักม่วงป่าจักเทื่อ <coughs> โอ้ย มดแดงก็กัด อยู่ต้นมันมดแดงหลายหลาย ผู้ใดไปแย่ห้างมดแดง <coughs> มันได้แตก เคยกินจักเทื่อเซ่มันหอมหอมพี่น้อง หวานพี่น้องหวาน จมสมหวานหวาน เคยกินจักเทื่อพี่น้องบักม่วงป่า ครั้งแรกเลยพี่น้องที่ยายทองเคยกิน กินบักม่วงป่า โอ้ยโลนสับ ไผน้ออยากนำ กินอยู่กลางดงกลางป่าพี่น้อง มันกินจังไดดอกพี่น้องมันก็กินจังซี่ ในมันบ่คือบักม่วงบ้านเฮา นวลก็บ่หลาย คิดเบิ่งว่า <coughs> เขาบ่นิยมกินสุกนะพี่น้องเขาสินิยมกินดิบ แต่แซ่บอยู่พี่น้อง ปาด ซ่าลิ้นพี่น้อง มันกัดลิ้น กินอยู่กลางดงกลางป่าคนป่า พี่น้องยายทองคนป่า มันคันได้พี่น้องมันคัน มะม่วงป่านี่เขานิยมกินสุกกินดิบมันพี่น้อง เขาขึ้นไปแล้วเขาก็ไปแช่น้ำเกลือ แซ่บอยู่พี่น้อง <coughs> มันโลนพี่น้อง มันโลน บ่สามารถสิขึ้นไปเอามันได้ดอกมันสุกนะ มาป่า มาเที่ยวป่า มาเที่ยวป่าหาเก็บขี้ยางไม้ไปดังไฟนี่ ขี้ยางไม้ เก็บขี้ยางไม้ เก็บหยังก็เอา เก็บขี้ยางไม้ไปก่อไฟก่อฟืนหุงข้าวยามมื้อเช้าพี่น้อง ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า ไปละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ตอนกินบักม่วงป่า เสนอตอนกินบักม่วงป่าอยู่กลางป่า <laughs> ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง